นันติ เท วาเตสัง นิเว ทายุง มายา ทินนา นาปุญญา นัง อนุโม ทานาเหตุนา สัมเพ สัตตา สัทธาโหนตุ อาเว ลา สุขชี วิโน เขมัง ปะทัง จะปะ ปนตุ เต สาสา สิชาตังสุภา เจริญสติสักครู่ครับ ก็พยายาม เลื่อนความรู้สึกนึกคิดเข้ามาสู่ภายในกาย เป็น ทำให้เป็นความ รู้เนื้อรู้รู้ตัว ในปัจจุบันเฉพาะหน้า ค่อยสำเนียก เข้ามาภายในกายตั้งแต่ ศีรษะ ลำตัว แขนขา ปล่อยวางพลกรรมในเรื่องอื่นๆลงชั่วขณะหนึ่ง ปล่อยวางปล่อยวางความคิดความสับสน ความเพลิดเพลิน ทำกายกับใจให้เป็นหนึ่งเดียวกายตั้งมั่นสงบ ประคับประคองจิตให้มีความสงบ ทำให้เกิดความรู้เนื้อรู้ตัว ให้เกิดสติ เกิดสัมปชัญญะ ความรู้ตัวทั่วพร้อมความระลึกรู้เข้ามาสู่ภายในกาย สลัดความความคิดที่ฟุ้งซ่านทั้งปวงให้มัน ออกไปจากกายและจิตของเรา ค่อยๆวาง ค่อยๆผ่อนคลาย แม้แต่ความง่วง ที่เกิดขึ้น ความเกียจคร้าน ความรู้สึกพร้อมไม่พร้อม มีหน้าที่ พยายาม ทำให้มันเกิดความตั้งมั่น เกิดความสงบ แล้วก็รักษาความสงบเอาไว้ ไม่ก็หาวิธีที่จะเพิ่มพูนให้ความสงบนั้น มีมากขึ้นจนเป็นกำลัง เป็นพลัง เป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ ควบคุม พลังหรือกำลังเหล่านี้ พิจารณาเข้ามาสู่ภายในกาย ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า มีส่วนไหนของร่างกายที่รู้สึกตึงเครียด ก็ค่อยๆส่งความรู้เนื้อรู้ตัวเข้าไปผ่อนคลาย เช่นบริเวณหน้าผาก ต้นคอ หัวไหล่ แขนแล้วก็ขา ยกมือไหว้พระกรรมฐานมาเตรียมตัวแผ่เมตตา เปิดหนังสือหน้าหนึ่งร้อยสี่สิบแปด แผ่เมตตาพร้อมกัน สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สัพเพสัต ตาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย จงมีแต่ความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่คุณบิดาและมารดา คุณครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย รวมทั้งท่านผู้มีพระคุณ ที่ได้ให้อาหารและปัจจัยสี่แก่ข้าพเจ้า ขอท่านผู้มีคุณทั้งหลายเหล่านั้น จงเป็นผู้มีความเจริญ ในธรรมะของพระพุทธเจ้า คิดและหวังสิ่งใด ขอสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น จงสมความปรารถนาทุกประการเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทพเจ้าทั้งหลาย ที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า และเทพเจ้าทั้งหลาย ทั่วสากลพิภพ และพญายมราช ท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ พระธรณี พระคงคา พระเบอร์ พระพาย เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าทุ่งเจ้าท่าเจ้าถ้ำ เจ้าป่าเจ้าเขา เปรตอสุรกาย ผีสางนางไม้ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่เวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏฏะสงสาร และณสถานที่แห่งนี้ ขอจงมารับกุศลผลบุญอันนี้ อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้กระทำแล้วด้วยดี ในครั้งนี้ด้วยเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พ พระบรมราชินีนาถ พร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ ทุกทุกพระองค์ ขอจงทรงพระเกษมสำราญ ทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ขอผลบุญนี้ จงเป็นปัจจัยส่งผลให้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เข้าถึง ซึ่ง เลิศสติอันเลิศสมาธิอันเลิศ ทรัพย์อันเลิศสุขภาพอันเลิศ อายุอันเลิศ ปัญญาอันประเสริฐ จงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ในชาติปัจจุบันนี้เถิด ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญกุศลนี้
ข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญกุศลนี้
แด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระ
แด่องค์หลวงปู่พุทธอิสระ
พระอาจารย์ผู้ประเสริฐยิ่ง
พระอาจารย์ผู้ประเสริฐยิ่ง
ขอองค์หลวงปู่
ขอองค์หลวงปู่
จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
ปราศจากทุกโศกโรคภัย
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ให้แก่ลูกหลานชั่วกาลนาน
ให้แก่ลูกหลานชั่วกาลนาน
และขอให้สำเร็จพระโพธิญาณ
และขอให้สำเร็จพระโพธิญาณ
สมดังที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
สมดังที่ปรารถนาทุกประการเทอญ
ตั้งใจกราบพระ พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระพุทธเจ้าทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระธรรมทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
พระสงฆ์ทรงพระคุณอันประเสริฐ
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
เป็นที่พึ่งอันเลิศของข้าพเจ้า
กราบ
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ที่พึ่งอื่นใดในโลกข้าพเจ้าไม่มี
ด้วยเดชแห่งพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ด้วยเดชแห่งพระ พุทธพระธรรมและพระสงฆ์ทั้งปวง
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ข้าพเจ้าผูกความรักษา
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้า
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณบิดามารดา
คุณบิดามารดา
กราบ
สาธุวันทา
สาธุวันทา
คุณครูบาอาจารย์
คุณครูบาอาจารย์
กราบ ขอเชิญทุกท่านนะคะกราบในความกรุณาของพระอธิการค่ะกราบ กราบ กราบ
ก่อนอื่นก็ขอเจริญธรรม บรรดาญาติธรรมทั้งหลายที่ได้มีโอกาสเข้ามา ร่วม เจริญพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งกิจกรรม ของเราก็มีเป็นประจำทุกสัปดาห์ในวัดอ้อน้อย แล้วก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่ได้ มีจิตศรัทธา ร่วมกิจกรรมกับทางวัด ทุกอย่างด้วยความ ร่วม แรงร่วมใจร่วมไม้ร่วมมือ อันประกอบไปด้วยสติปัญญา อันจะนำพาพวกเราไปสู่เรื่องของบุญกุศลและสิ่งดีงาม ซึ่ง ใน ช่วงเวลาต่อไปก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรม ของคณะศิษยานุศิษย์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ บอกเล่าประสบการณ์ทางวิญญาณ ซึ่งเป็น ดำริขององค์หลวงปู่ ก็อยากให้พวกเราได้ ใช้ ประสบการณ์หรือสิ่งที่เราลงไม้ลงมือปฏิบัติ และหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อตัวตัวเราเอง ในการที่เรา ได้ปฏิบัติธรรมได้มาศึกษาธรรมได้เรียนรู้ธรรม และผลของการปฏิบัติเนี่ยมีผล ต่อตัวเราต่อพฤติกรรมเราได้มากน้อยแค่ไหน อาจหรือว่ายิ่งปฏิบัติธรรมแล้วอุปนิสัยอะไรก็ไม่ได้เปลี่ยนเลย ถ้าเกิดมันเปลี่ยนก็ เราก็น่าจะมาพูดคุยบอกกับ เพื่อนๆหรือ กัลยาณมิตรกัลยาณธรรมหรือบรรดาศิษย์พี่ศิษย์น้อง เล่าเป็นประสบการณ์ทางวิญญาณ เพื่อ ยังศรัทธา ให้ผู้อื่นที่ไม่เคยได้ คิด ไม่เคยได้ร่วมปฏิบัติธรรมไม่เคยได้ฟังธรรมแล้วเกิดความสนใจต่อการปฏิบัติก็อย่างที่บอกว่าการปฏิบัติธรรมอำนาจของธรรมก็ย่อมคุ้มครองให้ผู้ปฏิบัตินั้นได้อยู่เป็นสุขได้มีชัยชนะต่อการปฏิบัติก็ขออนุโมทนา แล้วก็เดี๋ยวพูดไปแล้วจะกินเวลาของผู้ดำเนินรายการซะหมดก็ แบ่งเวลาให้กับผู้ดำเนินรายการซะบ้าง เดี๋ยวก็กลับกราบลาพระ แล้วก็เข้าห้องน้ำสักนิดหน่อยแล้วก็กลับมารวมกัน มีใครถามอะไรไหม
กราบ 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 กราบอนุโมทนา